เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่าง ประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป998
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ เรามาซ่อมวิทยุทรานซิสเตอร์ ตามแบบของช่างทวีป อาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นวิทยุทรานซิสเตอร์ยี่ห้อ Nano นะเป็นลูกคลื่นเนี่ยนะเนี่ยเป็นลูกคลื่นยี่ห้อลูกคลื่นนะ Nano นะ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่นเครื่องรับวิทยุ รุ่น RCH-601 นะเป็นลูกคลื่นเนี่ยนะเป็นลูกคลื่นยี่ห้อ Nano นะยี่ห้อ Nano อาการเจ้าของบอกว่าเปิดไม่ติด นะเปิดไม่ติด โอเคนะทำไมถึงเปิดไม่ติดนะโอเคนะเดี๋ยวทางทวีปจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้วนะ ทำไมถึงเปิดไม่ติดนะนี่ volume นะมันมีสวิตช์ในตัวนะ on off เนี่ยนะเอาลอง on ได้ on หมุนมาตรงนี้นะเอาเปิด on ได้ on ดังกิ๊กแล้วนะกิ๊ก เร่งให้สุดเลยเร่งให้สุดเลย ไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงหาคลื่นนะ หาคลื่นเงียบกริบเลยนะเงียบกริบเลยนะ ไม่มีเสียงเลยดิบย่าน FM AM นะ โอเคนะ ไม่มีเสียงเลยนะไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน โอเคปิดสวิตช์แล้วนะ ถอดปลั๊กนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะ อย่าเล่นกับไฟนะมองไม่เห็นนะอันตรายนะอันตราย โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ว่าเปิดไม่ติดเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ก่อนอื่นนะดึงปุ่ม เนี่ยปุ่มปิดเปิดวอลลุ่มเนี่ยนะ ดึงออกมาเลยนะ ดึงออกมาก่อนเลยนะดึงออกมาเลยโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตนะเดี๋ยวดึงสายไฟออกก่อนนะนี่สายไฟนะสาย AC นะเรายังไม่ใช้ นะ ดึงสายไฟออกก่อนนะดึงสายไฟออกก่อนโอเคนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตออก4ตัวนะมันมีน็อตยึด ฝาครอบด้านหลังวิทยุเนี่ยนะ1 2 3 4 1นะออกมาแล้ว1 2 3นะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง 4เอาละนะ4ตัวแล้ว โอเคนะอ้าวหลุดเลยนะแล้วก็เปิดออกมานะเปิดออกมา เราก็ได้เปิดฝาครอบออกมาแล้วนะเปิดฝาครอบออกมาแล้ว อ๋อนี่เขามีระบบชาร์จในตัวด้วยนะ นี่ถ่านชาร์จนี่นะถ่านชาร์จนะถ่านชาร์จมีถ่านชาร์จด้วยนะ อาการนะเปิดไม่ติดนะ เปิดไม่ติด มีไฟเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็จะตรวจสอบไฟ นะไฟที่มันชาร์จอยู่เนี่ยนะเราจะไม่เสียบปลั๊กนะอาจจะอันตรายนะเนี่ยนะ เราจะไม่เสียบปลั๊กนะไม่เสียบปลั๊กเพราะว่าอันนี้มันสองระบบนะ วิทยุอันนี้สองระบบนะใช้ไฟบ้านนะกับไฟที่เป็นถ่านไฟฉายนะ2ก้อนก็ไฟ3โวลต์นะก้อนละ 1.5 โวลต์2ก้อนก็3โวลต์ นะ3โวลต์3โวลต์นะเดี๋ยวเราก็จะใช้ไฟจากเนี่ยนะ จากถ่านชาร์จเนี่ยนะก่อนอื่นเราก็มาเช็คที่ว่ามีไฟเข้ามาเลี้ยงในแผงวงจรนี้ไหม เราจะเช็คว่ามีไฟเนี่ยเข้ามาเลี้ยง ที่แผงวงจรวิทยุอันนี้ไหมนะเดี๋ยวเราก็ มาไล่สายกันนะอันนี้เป็นแบตเตอรี่ชาร์จนะไฟออกจากแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยนะมันก็จะมาเข้า มาเข้าซ็อกเก็ตสีดำนี่นะเส้นสีเหลืองกับสีแดงนี่นะ อันนี้เราจะรู้ว่าเส้นเหลืองเป็นเส้นขั้วบวกหรือลบแดงเป็นขั้วบวกหรือลบนะเราก็มาดูที่ก้อนแบตเตอรี่ นี่นะมาดูที่ก้อนถ่านนี่นะ ว่าอันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะเนี่ยดูที่ก้อนถ่านชาร์จเนี่ยนะขั้วบวกอยู่ไหนสีอะไร นะ เขาจะมีเครื่องหมายบอกไว้เนี่ยบวกบวกบวกคือด้านนี้สีเหลืองนี่นะแต่ไฟเส้นสีเหลืองนี่เป็นขั้วบวกนะขั้วบวก ส่วนนี้ลบนี่เห็นเครื่องหมายลบไหมลบ เป็นสายไฟสีแดงนี่เห็นไหมโอเคนะเหลืองบวกแดงลบนะมาเข้าตรงไหนนี่มาเข้านี่ นี่มาเข้าซ็อกเก็ตสีดำนี่เห็นไหม เข้าซ็อกเก็ตสีดำนะอย่าลืมนะเหลืองบวกนะอยู่ซ้ายมือนะแดงลบอยู่ขวามือนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ มิเตอร์เข็มนะจิ้มไปเลยนะจิ้มคร่อมไปเลยนะเราก็ตั้งมิเตอร์เข็มไปที่คูณ10นะ คูณ10 DCV นะคูณ10 DCV เพราะ ว่าวิทยุเครื่องนี้ใช้ถ่าน2ก้อน3โวลต์เองนะแค่3โวลต์นะ วิธีวัดนะวิธีวัด นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มคร่อมไปเลยนะนี่นะจิ้มไปทางซ้ายมือนะ มิเตอร์ปลายเข็มมิเตอร์สีแดงเนี่ยนะจิ้มไปที่ ขั้วซ้ายมือนี่ที่เส้นสีเหลืองเข้านะ ส่วนปลายมิเตอร์สีดำนี่จิ้มไปตรงจุดต่อนี่สีแดงนี่นะ สีแดงเป็นลบนี่เห็นไหม ลบขวามือนี่จุดนี้นะแล้วก็จิ้มไปเลยนะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะจิ้มคร่อมไปนะแล้วดูมิเตอร์ซิขึ้นหรือเปล่านะมิเตอร์ขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ จิ้มคร่อมไปเลยนะจิ้มคร่อมไปเลยแล้วดูมิเตอร์เทขึ้นไหมนะเอาจิ้มแล้วนะ โจ๊ะอ้าวขึ้นนะ มิเตอร์ขึ้นเท่าไหร่ 3.6 โวลต์โอเคนะไฟมีนะ ไฟยังมีมาแล้วนะไฟมาแล้วนะจากแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยนะถ่านชาร์จเนี่ยนะ 3.6 โอเคนะไฟมาแล้วนะไฟเข้าแล้วนะไฟเข้าแผงวงจรแล้วนะไฟเข้ามาเลี้ยงแผงวงจรแล้วต่อไป เดี๋ยวเราก็มา เช็คจุดนี้นะสองจุดนี้นะอันนี้เป็น volume ปิดเปิดนะ เร่งเสียงนะ volume เร่งเสียงนะในขณะเดียวกันก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะตรงเนี้ยนะมันมี5ขานะปุ่มเนี้ยปุ่ม volume เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เร่งเสียงหรี่เสียงนะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบที่นะว่ามีไฟมา2จุดนี้แล้วยังนะเมื่อกี้มีไฟเข้าแล้วนะ เนี่ยมีไฟเข้ามาเลี้ยงแผงวงจรแล้วนะไฟเข้ามาแล้ว 3.6 โวลต์นะมาดูซิมันจะมาถึงนี่ไหมไฟมาถึงสวิตช์วอลลุ่มนี่ไหมสวิตช์ปิดเปิดวิทยุเนี่ยนะ วิธีเช็คนะวิธีเช็คเราก็ใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะตั้งที่คูณ10เหมือนเดิมนะคูณ10เหมือนเดิมนะ เราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยจิ้มคร่อมไปเลยนะ จิ้มคร่อมไประหว่างขาสองขานี่เลยนะเนี่ยนะสีแดงอยู่ขวามือนะ สีดำอยู่ซ้ายมือนะสีแดงอยู่ขวามือเพราะว่าขาสีแดงเนี่ยมันเป็นบวกขั้วบวกนะซ้ายมือนี่เป็นขั้วลบนะรู้ได้ไงว่าขาวอลลุ่มเนี่ย นะขาสวิตช์ข้างขวาเนี่ยเป็นบวก นะรู้ได้ไงว่าขาขวานี่เป็นบวกรู้ได้ไงแล้วก็ไล่ไปเถอะนะเนี่ยแล้วก็ไล่ย้อนขึ้นไปนะ เนี่ยนะแล้วก็ไล่ย้อนขึ้นไปเนี่ยลายวงจรมานี่เห็นไหมนี่มานี่มานี่นี่นี่เส้นขอบเลยนะเส้นขอบเลยเนี่ยขอบปิ้นเลยเนี่ยนะ เส้นขอบปิ้นเลยเนี่ยไล่มาไล่มาเนี่ยเห็นไหมมานี่ นี่นะขึ้นมานี่นี่ขึ้นมานี่นี่มานี่ นี่นี่มาเส้นนี้นี่นี่เส้นนี้นี่นี่นะ นี่ก็จะมาถึงดีเนี่ยไดโอดดำๆเนี่ยไดโอด5เนี่ยนะ ก็เนี่ยก็จะมาเข้าขาไดโอด5นะเข้าขาไดโอด5ออกไปไดโอด9เนี่ยต่อเป็นอนุกรมกันเนี่ยนะ เนี่ยไดโอด5มาไดโอด9นี่นะขึ้นไดโอด9มาผ่าน R3 เห็นไหม เนี่ยผ่าน R3 นะผ่าน R3 มาฝั่งนี้ นะมาฝั่งนี้ก็เข้านี่ นี่เข้านี่เข้าขานี้เห็นไหมนะนี่นะ R3 นี่จาก R3 ก็มานี่เลยนี่เข้าขานี้ขานี้เป็นขาสีเหลืองเห็นไหมสีเหลืองเป็นบวกใช่ไหมเหลืองบวกแดงเป็นลบนี่นี่นะ มาเข้าขาสีเหลืองก็คือไฟบวกนะเพราะฉะนั้นนะขาขวานี่ก็เป็นบวก นี่นะขานี้เป็นบวกนะใช้เข็มมิเตอร์สีแดงจิ้มไปเลยนะแล้วก็สีดำนะ แล้วก็สีดำจิ้มฝั่งนี้นะลบนะแล้วดูซิมิเตอร์ขึ้นไหมนะเดี๋ยวนะจิ้มคร่อมไปเลยนะจิ้มคร่อมไปเลยนะ มิเตอร์สีแดงอยู่ขวามือนะมิเตอร์สีแดงอยู่ขวามือมิเตอร์สีดำอยู่ซ้ายมือนะจิ้มไปแล้วดูเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นไหมนะเอาจิ้มแล้วนะโจเอาขึ้นเห็นไหม ขึ้นเท่าไหร่ 3.4 นะ เข็มมิเตอร์ขึ้น 3.4 เห็นไหม นะ เข็มมิเตอร์ขึ้น 3.4 ก็แสดงว่ามีไฟมาแล้วที่ขา volume นี่ นะแต่ว่าสวิตช์ไม่ทำงานนะ volume ปิดเปิดแล้วไม่มีเสียงเลยนะ ก็สันนิษฐานได้ว่า volume ตัวนี้กลับบ้านเก่าไปแล้วนะ โอเคนะ volume ตัวนี้กลับบ้านเก่าไปแล้วนะถอดออกมาแล้วเช็คดูอีกทีซิว่ามีปัญหาแน่หรือเปล่า volume ตัวนี้นะ บัดกรีออกมาเลยนะ บัดกรีออกมาเลยทั้งหมด5ขาเนี่ย5จุดเนี่ยนะ เดี๋ยวช่างทวีปขอเวลาบัดกรีออกมาก่อนนะ บัดกรีออกมาก่อนเอาละนะก่อนอื่นนะเอาบอร์ดนี้ออกมานะเอาแผงวงจรนี้ออกมานะเพื่อที่เราจะเปลี่ยน volume กันนะวิธีถอดแผงนะ วิธีถอดแผงวงจรนี้นะมันก็จะมีน็อตยึดอยู่เนี่ย1 2นี่นะ2น็อต3นี่ มี3ตัวนะ น็อตมี3ตัวนะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนบ้างนะเนี่ยนะอันนี้ก็หายนะ อันนี้ก็หายนะอันนี้ก็ไม่มีนะอันนี้ก็ไม่มี ก็สรุปมี3ตัวนะแผงวงจรอันนี้นะ ถอดน็อตออกมา3ตัวนะน็อตมันหายนะ1 2 3เอาละนะถอดออกมา3ตัวแล้วนะเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะยกขึ้นมาเลยนี่ โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะ บัดกรีเอาขา volume นี่ออกเลยนะนี่ volume ตัวนี้นี่ตัวนี้นะตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะบัดกรีออกมานะเปลี่ยนนะเปลี่ยน เอาละนะเราก็ดึงออกมานะดึงออกมา ออกมาแล้วนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันสินะ ว่าวอลลุ่มตัวนี้ยังดีอยู่หรือเปล่านะยังดีอยู่หรือเปล่านะ วิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบแล้วก็ตั้งมิเตอร์เข็มนะ ตั้งมิเตอร์เข็มนะไปที่คูณ1นะตั้งมิเตอร์เข็มไปที่คูณ1นะ ตั้งที่คูณ1แล้วเราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ เนี่ยสองขาใหญ่ๆที่เราวัดเมื่อกี้เนี่ยนะที่วัดเมื่อกี้เนี่ยจิ้มคอมไปเลยนะแล้วดูเช็คเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมเนี่ย เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยนะ ลองเปิดเนี่ยเปิด เนี่ยนะเปิด นะเปิดก็ไม่ขึ้นเห็นไหมเห็นไหมเปิดก็ไม่ขึ้นเข็มก็ไม่ขึ้นเห็นไหม ปิดก็ไม่ขึ้นนะ เนี่ยปิดแล้วนะปิดแล้วช่างวิปิดแล้วปิดก็ไม่ขึ้นเห็นไหม เข็มมิเตอร์เนี่ยปิด volume แล้วก็ยังไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นโอเคนะ volume ตัวนี้เสียแล้วนะเสียแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนนะโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะก่อนสักครู่ เอานะ ช่างทวีปก็ได้เบิกตัวใหม่มาแล้วนะ volume นะ volume วิทยุทรานซิสเตอร์นะ ช่างทวีปเบิกมาแล้วนะ5ขาเหมือนกันนะ5ขา นะช่างทวีปเบิกมาแล้วอันนี้ตัวใหม่นะ อันนี้ตัวเก่านะใช้ไม่ได้แล้วนะใช้ไม่ได้แล้วช่างทวีปเบิกตัวใหม่มาแล้วนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะต้อง ถอดปุ่มออกนี่นะปุ่มนะ ปุ่มมันสวมอยู่ที่ขา แกน volume เนี่ยนะ เราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะมันมีน็อตยึดอยู่เห็นไหมน็อตยึดอยู่ข้างในนะเดี๋ยวขันน็อตออกมานะน็อตอยู่ตรงกลางเนี่ยน็อตอยู่ข้างในนะเดี๋ยวช่างทวีปขันน็อตออกมาก่อนนะ ออกมาแล้วเห็นไหมนี่น็อตออกมาแล้วนะน็อตตัวเล็กนะน็อตตัวเล็กนะเราก็ดึงออกมาเลยนะ ดึงออกมาเลย ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคทิ้งไปเสียแล้วทิ้งไป <laughs> นะ นี่ใส่ของใหม่ใส่ของใหม่นะอันนี้ของใหม่นะสวมไปนะสวมไป นะสวมไปนะสวมไปโอเคแล้วก็ น็อตยึด นี่นะน็อตยึดอย่างเดิมนะน็อตยึดอย่างเดิมนะอย่างเดิม เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะนี่ ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดนะโอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะใส่เข้าที่เดิมเลยนะ นะ บัดกีเลยนะใส่เข้าที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะบัดกีเลยนะบัดกีเลย โอ เคนะเรียบร้อย เรียบร้อยนะเอาละนะเราก็ได้บัตรกรี วอลลุ่มนะเข้าไปเข้าที่แล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคนะกลับใส่เข้าที่เดิมเลยนะขันน็อต3ตัวนะขันน็อต3ตัว เอาละนะเสร็จแล้วนะ ขันน็อตเสร็จแล้วนะ3ตัวนะ3ตัวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะปิดเลยนะปิดเลย เอาละ นะ น็อตยึด4ตัวนะ2 3อีกตัวหนึ่ง4โอเคนะฝาครอบด้านหลังวิทยุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วต่อไปนะฝาครอบลังทาน นี่นะฝาครอบลังทานใส่ไป เรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไป จุกนะจุกวอลลุ่มนะบิดเปิดนะจุกปิดเปิดวอลลุ่มนะใส่ไป เอาละ นะ เสาอากาศ เอาละนะเราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ใส่วอลลุ่มตัวใหม่ไปแล้วนะประกอบเสร็จเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคนะลองเปิดเซตนะเปิดวอลลุ่มเลยนะ เปิดวอลลุ่มเลยนะ off on นะบิดมาทางนี้นะเอาลองเปิดซิเปิด มีเสียงไหม เอาเสียงมาแล้วซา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 นี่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 มีไฟออกนี่สีฟ้านี่นะสีฟ้านี่นะมีไฟออกแล้วมีไฟออกแล้วหมุนสิ นะหาคลื่นหาคลื่น
เปิดอะไรก็มันก็ไม่ติดมันตอนนี้ก็เท่าห้านี่เพื่อนกับเท่าห้า
ฮ่าฮ่า
ผู้ใดว่าเท่าห้าก็ไม่ได้หัวเราะหมดนะก็ได้เครียดเลยผู้เฒ่านะ
โอเคนะวิทยุนะ ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
เป็นก็เท่าห้าเดียวเพื่อนกับเท่าห้าอยู่ทั้งรถพวกรถเป็นเท่าห้ามัน
ขอบคุณมากครับโครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่
เป็นน้ำเท่าห้าเดียว
LINE ทวีป998